ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน welcome back นะคะ วันนี้ถึงเวลาแล้วที่ปานจะต้องมาทำ uh, what's in my bag นะคะ ที่เป็นเวอร์ชั่น พกกระเป๋ากึ่งไปเที่ยวได้ไปทำงานก็ได้ด้วยนะคะ จากรอบที่แล้วเนี่ยที่ปานทำมันจะเป็นแบบ ทำงานกระเป๋าใบใหญ่พกคอมใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะตัดคอมทิ้งออกไปแล้วก็เพิ่มความแบบ ออกไปเที่ยวออกไปทำงานก็ดูแบบกำลังพอดีพอดีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าปาล์มพกใบไหนบ้าง แล้วก็มีอะไรอยู่ในน้องกระเป๋าใบนี้บ้าง แล้วพกไปนั้นมาทำไม เดี๋ยวไปดูกัน มาเอาเป็นใบที่เราเห็นกันก่อนแล้วกันนะทุกคน คือใบเนี้ยปาล์มอะพกมาเพราะว่าปาล์มอะใช้ใบนี้สลับกับใบนี้นะคะ แล้วแต่อารมณ์ว่าวันนั้นอยากจะได้ลุคแบบสดใสหรือว่าอยากจะได้ความเนียบๆเรียบๆหน่อยนะคะ คือตัวเนี้ยหนังมันนุ่มมากแบบ มากๆทุกคนมันน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็คือไซส์เอยอะไรเอยคือมันพอดีมาก อันนี้เป็นของ Coccinelle ป่ะปามไม่แน่ใจว่าปามอ่านชื่อแบรนด์ถูกหรือเปล่านะคะ แต่คือสีมันแบบน่ารักที่สุดอะทุกคน แล้วมันก็หนังนุ่มน่ารักทุกอย่างมันแบบอะเพื่อนๆดูดีแบบโอ้ยสวยมาก แล้วก็คือตัวอะไหล่นะคะ มันจะเป็นสีทอง ซึ่งเวลามันตัดกับสีส้มมันเนี้ยแล้วมันสวยมาก คือเพื่อนๆจะรู้เลยใช่ปะว่าป่าเป็นคนชอบแบบไม่กระเป๋าโทนดำก็น้ำตาลก็ขาวนะคะ คือไม่ค่อยได้ฉีก ซื้อใบนี้เท่าไหร่แต่ เดี๋ยวสะพายให้ดูนะคะ อย่างเงี้ย แล้วก็คือสวยแล้วก็นุ่มมากนะคะ เป็นทรงแล้วก็ไซส์ที่กำลังพอดี อันนี้ก็คือจะสลับใช้กับอีกใบหนึ่ง ต้องบอกเลยว่าแบรนด์นี้เขาทำออกมาได้ดีมากๆ ไม่ไม่ว่าจะเป็นด้านในนะคะเนี่ย คือหนังมันจะมีความแบบคนละสี เพื่อนๆเห็นปะ มันจะเหมือนทำเป็นโทนเดียวกันแต่คนละสี แล้วก็บุผ้าข้างในมาได้แบบ ละเอียดแล้วก็น่ารักมากๆค่ะทุกคนดูดิแบบ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะ กดไลค์ทิ้งไว้นะ เดี๋ยวปาจะมารีวิว ใบนี้ให้ แล้วปาแล้วตอนนี้มันก็มีขายอยู่ด้วยนะ แล้วก็มีหลายสีด้วย ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวทำคลิปแยกให้นะคะ เรามาดูใบที่ช่วงนี้ใช้บ่อยแล้วกันนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่า ใหญ่ในระดับหนึ่ง แต่พกของได้เยอะมากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับช่วงนี้นะคะ คือช่วงนี้ปาล์มสลับไปทำงานแบบไปไปกลับกลับบ้านบ่อยใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากได้กระเป๋าที่สามารถพกร่มได้ด้วย เพราะช่วงนี้ฝนตกแบบบ่อยมาก แล้วก็พกของไปได้เยอะๆ โดยที่เราไม่ต้องแบบคอยสลับกระเป๋าใบเล็กๆข้างในนะคะ ปาล์มก็เลยเลือกไซส์นี้ขึ้นมาถือนะ อันนี้เป็นของ Mentory ค่ะ แบรนด์นี้เลยนะ เขาก็จะปั๊มตัวแบรนด์อยู่ตรงนี้ แล้วก็ข้างในเนี่ยไม่ได้มีซิป ไม่ได้มีอะไรที่สีเขียวขนาดนั้น แต่ก็คือเขาจะมีตัว ป๊อกแป๊กตรงนี้ ปึ้ม ออกมานะคะ ให้เราแบบหยิบของอะไรอย่างนี้ได้ง่าย แล้วก็เก็บปิดก็ค่อนข้างจะแบบโอเคในระดับหนึ่งถือว่าไม่ได้อ้ามากสำหรับตัวหนังนะคะ จะเป็นหนังที่อยู่ทรงเลยนะ มันจะให้ความรู้สึกที่แข็งๆ แล้วก็มีความเป็นแบบเหลี่ยมๆหน่อย ถ้าใครชอบกระเป๋าที่เป็นทรงๆเนี่ย ตัวนี้ก็อาจจะชอบได้นะ แล้วก็ตัวสายเนี่ยแอบแข็งนิดนึง แต่เวลาสะพายก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนักหรือว่าเจ็บไหล่อะไรมากนะคะ พอทนได้อยู่นะ เดี๋ยวป้ามก็เถิบตัวออกมาหน่อยนะ แล้วก็จะได้เห็นกระเป๋าด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหยิบอะไรขึ้นมาพูดถึงอันนั้นก่อนแล้วกันนะคะ จนกว่ามันจะหมดไปจากอันนี้ มาที่อันแรก อันแรกเป็นอันนี้ก่อนละกัน อ่ะ สเปรย์แอลกอฮอล์ น่ารักกุ๊กกิ๊กลาย My Melody นะคะ ก็ พกไว้ฉีดแบบ เนี่ยมันฉีดได้สะใจดี ละอองมันใหญ่นะคะ แล้วก็สามารถเอามาแขวนเป็นกระเป๋าน่ารักน่ารักตรงนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าวันนั้นลุคเราไม่ได้อยากจะมีความมุ้งมิ้ง แล้วก็หยิบเขาออกมาแล้วก็ใส่ปุ๊บเข้าไปในกระเป๋าได้ ก็จะมีอันนี้นะคะ หนึ่ง อ่ะวางตรงนี้ ปุ๊บหยิบออกมาอีก กระเป๋าตังแล้วกันทุกคน อ่ะอันนี้กระเป๋าตังปาล์มก็ยังพกกระเป๋าตังใบใหญ่อยู่ ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ ปาล์มจะใช้เป็นตัวกระเป๋าที่เป็นเอ่อซิปแบบรูดๆใช่ไหม แต่นี้จะพกเป็นกระเป๋าตังเลยค่ะ โทนสีชมพูเหมือนกัน อันนี้เป็นของหลุยนะคะ มันจะมี detail ลูกเล่นตรงนี้ อ่า น่ารักไหม คือ เวลาเราจะใช้ใช่ป่ะ เราก็บิดตัวนี้ให้ขึ้นมาเป็นรูปตัว วี แล้วเราก็เปิด กระเป๋าตังอันเนี้ยน่ารักเลยนะทุกคน คือปามรู้สึกว่าปามชอบหลุยที่เป็นหนังแบบลายไม้ๆอย่างเงี้ย ปามเรียกถูกปะ คือพอมันเป็นลายอย่างเงี้ยค่ะ เวลาใช้อ่ะ แล้วมันค่อนข้างแบบอยู่ทรง แล้วก็เลอะยาก อันนี้ถึงแม้จะเป็นสีชมพูนะ ปามรู้สึกว่ามันดูแลง่ายอ่ะ แล้วมันก็ยังดูแบบใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยนะ คือมันอาจจะติดอยู่นิดนึงตรงที่ไอตัวอักษรตัวแบบ ตัวโลโก้ข้างหน้าอันเนี้ย มันเป็นรอยง่ายมากๆ เพื่อนจะเห็นว่ามันขึ้นแบบ ขนแมวง่ายสุดๆเลย เพราะว่าปาล์มพกเข้าไปในกระเป๋าแล้วแบบปาล์มก็ใช้อ่ะ มันก็เป็นแบบขูดกับนั่นขูดกับนี่บ้างนะคะ จนมันเกิดรอยแต่ก็เออไม่เป็นไรไม่มายนะคะ โทรศัพท์นะคะใช้ สิบสอง Pro Max ตัวเดิมอัปเดตซะหน่อย อ่ะ ใช้เป็น iOS ใหม่กับเขาแล้วนะคะ ก็ เวลาใหญ่สะใจดีนะคะ ก็ใช้เป็นเครื่องสี Pacific Blue ตอนนั้นที่มันออกอ่ะ ก็คือแบบ ตัดใจไม่ได้ คือเลือกระหว่างสีขาวกับสีนี้นะคะ แต่ก็เออเออเอาสีนี้แล้วกัน รู้สึกว่ามันแบบ มีความเท่ มีความลึกลับ ลึกลับนิดนึงนะคะ ก็เลยเลือกสีนี้มา แล้วก็ตัวเคสเนี่ยปาล์มจะใส่เป็นเคสดำๆเรียบๆทึบๆนะคะ อันนี้เป็นของ Hurricane ค่ะทุกคน ก็ปาล์มชอบเวลาเซลฟี่มันจะได้ลุคแบบ อ่ามืดๆอะไรอย่างเงี้ยเออเก๋ๆอธิบายไม่ถูกเดน hand cream ค่ะทุกคนอันนี้อาจจะไม่ได้มีในไทยนะ อันนี้คือเพื่อนปาล์มส่งมาให้จากรัสเซียค่ะ ทุกคนรู้ป่าวว่ามันเป็น hand cream ที่ ดีมากมากเลยอ่ะหรือว่ามันมีขายที่ไทยอันนี้ปาล์มไม่แน่ใจจริงๆนะแต่แบบ ปาล์มเคยใช้อันหนึ่งแล้ว เพื่อนส่งมาให้อันหนึ่งแล้วปาล์ม ชอบมากเลยอ่ะมันดีมาก อันนี้คือความเข้มข้นเนี่ย อันนี้เดาล้วนๆนะ มันน่าจะหมายความว่าแบบความเข้มข้นระดับสี่นะคะ แล้วคือเนื้อมันแบบ ทาง่ายอ่ะ แล้วคือช่วงนี้ปาล์มล้างมือแบบตลอดเวลาใช่ไหมคะ ทานี้เข้าไปแล้วมือปาล์มไม่ไม่เคยแห้งเลยทุกคนแล้วแบบกลิ่นมันละมุนละมุนหอม <coughs> หอมมากอันนี้ก็ชอบมากนะคะ ก็จะพก hand cream อีกหนึ่งอัน อ่ะ ค่อนข้างจะหลอดใหญ่แล้วก็ตัดใจพกนะคะ เพื่อมือที่ชุ่มชื่นของเรา AirPods ค่ะทุกคน AirPods นะคะ เป็นปาล์มใช้เป็น AirPods Pro นะคะ น่ารักไหม คือปาล์มอยากได้เคส AirPods ที่มันแบบ น่ารักแล้วก็อยากให้เราหยิบขึ้นมาใช้เรารู้สึกแบบสดชื่นชื่นใจอะไรเงี้ย อันนี้มันไม่ได้มาคู่กันนะทุกคน คือตัวนี้ก็ซื้อแยกหนึ่งอัน แล้วก็ไปซื้ออีอันนี้มาห้อยอีกหนึ่งอัน เพื่อที่จะได้ความมุงมิงฟรุงฟิงนะคะ ก็คือแบบ ทำไม ตอนซื้อมาเสร็จก็ถามตัวเองว่า ซื้อทำไมนะคะ เพราะว่าอีเคสอันนี้ก็ ถ้าจำไม่ผิดนะ ห้าร้อยประมาณนั้นเลยห้าร้อยหกร้อย ไม่พออันนี้ก็คือซื้อมาอีกประมาณร้อยสองร้อยมั้งแล้วก็ เพื่อที่จะให้มันได้ความแบบ อย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็คือ ตัว texture design ปาว่ามันดีเลยนะคะ ค่อนข้างจะแบบ เนี่ยอะ ข้างในมันจะหนาๆแบบนี้เลย อันนี้ปาล์มไปซื้อมาจากที่สยามนะคะ สีคือดิฉันเลยอ่ะ ใช่มากนะคะ คือ ชมพูแบบนี้เลย มันจะมีให้เลือกทุกคนระหว่างสีนี้กับอีกอันนึงมันจะเป็นแบบสีชมพูอ่อนๆหน่อย แต่ปาล์มคือ เออเอาสีชมพูเข้มไปเลยนะคะ มันจะได้ดูแบบกระแทกตาเห็นปะยกขึ้นมาปึ้มเฮ้ยอะไรเป็นรูปหัวใจ AirPods Pro ค่ะ ของปาล์มนะคะยังใช้ได้ดีอยู่ เพราะว่าใช้ของแม่ค่ะ ของตัวเองหูฟังหล่นตกคลองไปแล้วนะคะ แม่ก็เลยให้ของแม่มา น่ารักมากเลย แล้วก็เลยเอาของแม่มาใส่อันนี้นะคะ ก็พก AirPods เวลาไปไหนมาไหน ใส่หูจึบจบนะคะ สบายฟังเพลงเพลินมากปาล์มชอบฟังเพลงเวลาแบบเดินทาง หลังจากนั้นนะคะปาล์มก็จะพก นี่เลยที่หนีบผม อันนี้มันติดอยู่ในกระเป๋าปาล์มสองอัน ปาล์มว่ามีเยอะกว่านี้แน่เลยอะ นี่ คลิปหนีบผม คือช่วงนี้บ้ามาก เจออะไรน่ารักก็คือซื้อ ทุกคนดูคลิปหนีบผมอันนี้สิ มันน่ารักเนาะ มันเป็นแบบอุ๊ย มันเป็นแบบกระ สีแบบเข้มๆหน่อยอะทุกคนดูดิ มันหนีบดีมาก อันนี้คือแบบดีมากทุกคน แล้วก็อีกอันที่พกคือเวลาที่เราอยากได้ความแบบ เจ้าสาวผู้หญิงผู้บอบบางเอิมแล้วก็อ่อนโยนนะคะปาก็จะใช้สีขาวอันนี้ มันก็จะตึมก็จะดูเป็นอีกลุคนึง อ่ะลุคนี้ก็ดูเก๋ๆดูแบบชิคๆใช่ป่ะดูเข้ากับสีผม นี่สีขาว คือทริคที่ปาล์มเลือกพวกไอตัวพวกนี้นะคะ คือปาล์มจะมองว่าผมปาล์มเนี่ยเป็นคนผมดำใช่ไหมคะปาล์มก็จะเลือกโทนสีที่แบบเออมันติดบนผมดำน่าจะสวย อย่างเช่นอันเนี้ยปาล์มรู้สึกว่ามันน่าจะกลืนๆไปกับผมปาล์มแล้วก็ดูแบบ ดูดูสวยแต่ไม่โดดโดดมากอะปาล์มว่าเนี้ยพอปาล์มติดขึ้นมาแล้วก็แบบน่ารักมากชอบมาก แต่อันนี้คือรู้สึกว่ามันเด่นดี แล้วก็ด้วยดีไซน์ที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมโค้งๆแปลกๆอะเออมันทำให้ สวย สวยล้วนซื้อมาพอสวยสองอันนะคะ เดี๋ยวจะให้ให้ดูอีกอันหนึ่งอยู่ใกล้ๆมือ อันนี้ปาล์มว่าก็ค่อนข้างที่จะเห็นบ่อยปาล์มว่าเพื่อนๆเห็นบ่อยแหละ แบบที่หนีบผม รูปแบบง่ายๆแบบนี้ แต่คือปาล์มชอบอย่างหนึ่งอันเนี้ยมันดูเป็นสีกระแล้วหนึ่งชอบแล้วหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือมันมีเพชรที่แบบ ไม่ได้ดูแบบเพชร มากๆเกินไป อันนี้มันจะดูมีความ เล็กๆน้อยๆกำลังสวยนะคะ เวลาที่เราติดผมเนี่ยปาล์มชอบ detail นี้ เพื่อนๆเห็นปะไอ้ผมปาล์มมันจะไปอยู่ตรงกลาง ปุ๊บซึ่งแบบ มันทำให้ดูเหมือนเห็นเนื้อผมอยู่อะซึ่งมันสวยมากๆนะคะปาล์มชอบเนี่ยมันจะเป็น feel แบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันไปติดอยู่ข้างหลังผมมันดู หรูหราน่ารักกำลังพอดีพอดีนะคะ สวยมากเลยอันนี้ทุกคนลองไปหาดูนะที่มันมีเอ่อ see-through อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะเวลาติดผมแล้วมันน่ารักมาก ก็อันนี้แนะนำอีกหนึ่งอันปึ้ม ช่องนี้ก็จะหมดแล้ว นี่ช่องกว้างมาก ก็อันนี้ อันนี้ก็จะพกหวี ซึ่งหวีน่าเกลียดมาก แต่เน้นแบบ เน้นบางๆ เรามาดูข้างหน้ากันค่ะ ข้างหน้าเนี่ยเหลืออีกไม่เยอะละ ก็จะมีกระเป๋าเครื่องสำอางที่เอาไว้แบบพกพาไปข้างนอก บางทีก็ถ้าใช้กระเป๋าใหญ่ขนาดนี้ก็จะพกกระเป๋าแบบนี้ แต่ถ้าใช้ใบเล็กกว่านี้ก็จะยัดเครื่องสำอางลงไปเลยนะคะ ไม่หากระเป๋าใส่ แต่กระเป๋าอันนี้จะเป็นของ Victoria's Secret ค่ะ ค่อนข้างเก่าแบบเก่ามากๆ หลายปีมากแล้วนะทุกคน แต่ก็ มันคือสีชมพู ซึ่ง Victoria's Secret บวกสีชมพูก็ โอเค <laughs> อ้ายดิดิฉันเป็นคนบ้าคนหนึ่งค่ะ มีอีกหนึ่งอันค่ะ มีดอกไม้หลายอันนะคะ ก็อันนี้มันจะ มันก็ต้องมีไหมอะทุกคน มันเป็นอย่างนี้อะ น่ารักเปล่า มันคือน่ารัก มันคือ สวย มันคือติดผมแล้วแบบ อืม มันคือผีเสื้อ แล้วมันก็คือผีเสื้อโทนพาสเทลม่วงชมพู หินอ่อนกรุบๆนะคะ เวลาติดผมมาเราก็จะแบบเก็บครึ่งผมด้านหลังอะเดี๋ยวปาล์มทำให้ดูนะ มันก็จะเก็บครึ่งผมด้านหลังแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วปาล์มก็จะดูตัวผีเสื้อดีๆว่าให้อีผีเสื้อเนี่ยมันอยู่ข้างบน ปึ้ง เราก็จะหนีบเขา เราก็จะได้ผมผีเสื้อ เห็นเปล่า ประมาณเนี้ย แบบนี้ทุกคนแล้วบอกว่า มันน่ารักอะคือพอมันมาอยู่บนข้างหลังผมเราแล้วแบบว่า ดูแบบเธอเยอะดีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าติดข้างๆอย่างงี้ก็ น่ารักแล้วอ่ะนึกออกปะไซส์มันแบบกำลังพอดีนะคะแล้วก็ แน่นมากหนีบแน่นมากๆเหมาะกับ การหนีบผมประมาณครึ่งหัวอะไรแบบเนี้ยกำลังสวยมากแล้วก็ น่ารักซื้อไปเหอะอืมซื้อไปเหอะแล้วก็ได้ใช้ทุกคน พวกกิฟต์นี่ผมอะประมาณนี้นะคะแล้วก็ในนี้มีอะไรอีกก็จะพก หนึ่ง แป้งนะคะอันนี้เป็นแป้ง Chanel Chanel Le Beige อันนี้ก็ใช้มานานมากคือรู้สึกว่า หนึ่งพกพาง่ายสองตลับสวยสามมีแปรงไว้ปัดง่ายๆแล้วก็สี่คือ ตัวแป้งเนี่ยเนื้อดีเลยนะคะแล้วก็ไม่หนาที่สำคัญเนี่ย คือมันทัชอัพได้แบบธรรมชาติดีอะไม่ขาวไปไม่หนาไปอะไรเงี้ยมันกำลังแบบนวลๆพอดีพอดีนะคะเน้นเป็นการ ทำให้แป้งที่มันหลุดอะ สมานกันอย่างเช่นแบบช่วงตรงเนี้ยระหว่างวันมันก็จะหลุดใช่ปะเราก็สามารถใช้แป้งปัดๆแล้วแบบ มันหอมมากอันนี้ปาล์มใช้เบอร์ เบอร์สิบนะคะ อันนี้ใช้เบอร์สิบได้เลยนะคะเพื่อนๆแคปอันนี้ดีมากไปซื้อพกติดไว้เชื่อปาล์มปาล์มใช้แบบนานมาก แล้วก็แบบเนี้ยเนี่ยแปรงมันก็นุ่มนะทุกคนแล้วก็สามารถเข้าไปในรูปตาเราได้เข้าไปในแบบ อะไรอย่างนี้อย่างนี้ได้แล้วแบบดีอ่ะมันดีพูดยาวไปหรือเปล่ายาวแน่เลยก็นะอยากเล่าให้ฟัง อีกอันนึงที่ชอบเหมือนกันพก Chanel เยอะมาก Chanel Number One ค่ะ อันนี้เป็นน้ำหอมไอตัวขวดสีแดงอะทุกคนนึกออกปะที่เขาเพิ่งออกมาใหม่ที่เป็นแบบสกินแคร์ขวดแดงเออน้ำหอมขวดสีแดงอันนี้ก็คือหนึ่งในนั้นนะคะมันจะเป็นโคโลนนะถ้าปานจำไม่ผิด mist อ่าใช่มันจะเป็นแบบ mist อะไรอย่างเงี้ย feel เหมือนโคโลนก็คือความติดทนเนี่ยมันจะอยู่ในระดับแบบ สี่ชั่วโมงอะปาล์มให้เลย max max ก็แบบสี่ชั่วโมงแต่กลิ่นมันหอมมากกลิ่นมันแบบ โอ้โหทุกคนใครที่ ฟังไปเลยนะใครที่ชอบน้ำหอมที่เป็นกลิ่นดอกไม้นุ่มๆอ่อนๆนะคะแล้วก็ไม่หวานจนเตะจมูกเป็นกลิ่นดอกไม้แบบ ดอกไม้มวลมวลอวนๆนะทุกคนแบบสมมติว่าเหมือนเราไปเดินอยู่ตรงกลางทุ่งดอกไม้ที่มีดอกไม้เยอะมากๆแต่ดอกไม้ไม่ได้อยู่ใกล้จมูกเราแต่เราได้กลิ่นแบบ กลิ่นแบบดอกไม้สดชื่นหวานๆพัดเข้ามาตลอดนั่นคือกลิ่นที่ Chanel ตัวนี้ทำได้เลยและปาล์มเชื่อว่าที่เขาทำออกมาเป็นแบบ mist นะคะไม่ได้ Eau de Parfum แบบแรงขนาดนั้นเพราะว่าเขาต้องการให้ความแบบโชยๆละมุนละมุนแบบนี้มันคงอยู่ในตัวแบบน้ำหอมนะคะแล้วมันก็ทำอย่างนั้นได้ดีจริงๆเวลาฉีดปาล์มรู้สึกว่าแบบแพงมากเลยอะทุกคนฉีดแล้วกลิ่นตัวหอมมากมันเหมือนกลิ่น skin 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 scent เราที่แบบกำลังละมุนนวลๆเหมือนเราทาโลชั่นที่มีกลิ่นหอมแบบนั้นทุกคนทาโลชั่นที่กลิ่นหอมแล้วก็ดูเป็นผู้หญิงแบบสะอาดหอมอ่อนโยนน่าทะนุถนอมแต่ไม่หวานเลี่ยนไม่ได้แบบ เออ เชื่อปามใครที่แบบอยากลองน้ำหอมแต่แบบว่าไม่ชอบความฉุนๆนะคะ Chanel Number One ดีมากปามพกปามพกเอาไว้ในเนี้ยเพื่อแบบเออเอาไว้เติมระหว่างวันที่วันไหนที่ฉีดน้ำหอมแล้วมันหายก็ฉีดอันนี้เติมเข้าไปแล้ว จบหอมที่สุดนะคะพกปึ้งอันนี้ได้แถมมาตอนซื้อแบบนั่นนี่แล้วก็พกลิปอีกสองตัว ตั้งสติก่อนลิปสองตัวนี้มันแบบ มันดีแบบดีมากๆเลยทุกคนอันเนี้ย ดีมากเลยอันนี้นะคะเป็น Etude นะคะ Fixing Tint เบอร์แปด Dusty Beige สี Dust Dust นะคะ มันเป็นแบบนี้ทุกคนแล้วก็ เนื้อมันอะอธิบายไม่ถูกอะจะน้ำก็ไม่น้ำจะ tint ก็ไม่ tint จะ velvet ก็ไม่ velvet มันผสมกันทุกอย่างเอาเอาง่ายๆว่าปาล์มอะไม่เคยใช้ลิปสติกที่มีเนื้ออย่างนี้มาก่อนเอางี้ดีกว่าคือปกติจิ้มจุ่มอะมันไม่น้ำไปเลยก็ velvet หรือไม่ก็ gloss ไปเลยใช่ปะแต่อันเนี้ย มันเนื้ออย่างเงี้ย ทุกคนแล้วมันละมุนมากทุกคนเชื่อป่ะว่าทาไปบนปากแล้วแบบ มันกลืนไปกับปากได้ดีแบบสุดๆเลยอะแล้วก็ ติดปากมากๆนะคะไม่ติดแมสคือติดแมสน้อยมากเพราะว่ามันแบบเหมือนมันเซ็ตเข้าไปในปากเลยเนี่ยเดี๋ยวทุกคนดูเลยนะมันไม่ติดมือปาล์มเลยแล้วก็เดี๋ยวปาล์มทาปากให้ดู เฮ้ยแบตจะหมดอะทำไงอะ แบตเครื่องจะหมดอะ เดี๋ยวลูกพูดก่อนเนาะ อุ้ยเดี๋ยวรีบพูดกันนะ เนี่ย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 ปากอย่างนี้และอีกอันนึงนะคะรีบแป๊บอีกอันนึงอันนี้ชอบมากทุกคนมันคือ Chanel Chanel แบบ Coco Rouge Rouge Flash Chanel นะคะเบอร์หนึ่งห้าแปดอันนี้สวยแบบ สวยตายไปเลยมันคือ แบบนี้เอาไว้ทาตรงปากตรงนี้ตึงตึง อันนี้ไปดูใน ไอ จี ปาล์มได้นะทุกคนปาล์มทำ ไอ จี ใหม่ที่เอาไว้ทำเกี่ยวกับแบบแฟชั่น beauty อะไรทุกอย่างที่แบบเกี่ยวความสวยความงามปาล์มทำแยก ไอ จี ชื่อนี้เลยปึ้งไป follow กันนะทุกคนปาล์มจะลงแบบวิดีโอสั้นๆรีวิวอะไรไว้เยอะแยะเลยนะคะสามารถไปติดตามกันได้ในวิดีโอใน ไอ จี นั้นนะคะกดติดตามให้ปาล์มด้วยนะคะฝากด้วยนะคะเดี๋ยวไว้อัปเดตอะไรสวยๆงามๆในนั้นให้หมดเลยนะคะอันนี้ชอบที่สุดมันแบบมันมันบางกำลังดีหรือปากแบบ ฝรั่งที่แบบ เนี่ยอาดูใช้คู่กันก็แบบโอ้โหฉันได้ไปเลยนะคะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะพก หนึ่ง ร่มค่ะร่มพกร่มจริงๆช่วงนี้ฝนตกหนักก็เป็นร่มของมูจิสีดำง่ายๆน้ำหนักเบามากๆก็เลยพกนะคะและอีกอย่างสุดท้ายเลยที่ปามพกก็จะเป็นแมสทุกคนอันนี้ แมสลายน่ารักน่ารักปามชอบพกแมสอันนี้เพราะปามรู้สึกว่ามันซีลแบบแต่ละชิ้นมาเรียบร้อยแล้วเราสามารถพกเข้าไปได้เลยนะคะไม่ต้องหาซองอะไรใส่ซึ่งปามมีลายเยอะมากทุกคนดู ปึ้ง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  มีเยอะกว่านี้อีกนะคะ อันนี้อ่ะพกมาโชว์เพื่อนๆความน่ารักของแมสที่บามี เวลาใส่แล้วมันแบบเออมันสดชื่นอ่ะวันนี้ฉันอยากน่ารัก วันนี้ฉันอยากแบบ เรียบร้อย วันนี้ฉันอยากเป็น My Melody วันนี้ฉันอยาก เป็นสีฟ้าอะไรแบบนี้ก็นะคะ มีแมสสวยๆไว้ หมดแล้ว ทุกคนหมดแล้ว เป็นประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่มาดูคลิป ปิดไวมาก จนได้ค่ะทุกคน อืมแบตหมดจริงๆ อาจจะได้เห็นการแต่งหน้าแบบใช้ iPhone ด้วยนะ อันนี้ สิบสอง Pro Max ก็เห็นป้าว่าลิปมันสวยขนาดไหนทุกคนก็จะเป็น ประมาณนี้ นี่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 เห็นชัดมาก มันสวยมากทุกคนแล้วพอมาอยู่ในปากปุ๊บ อันนี้ปาล์มใช้เอ่อ อินอ่า lip liner นะคะของ Huda Beauty ก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลสวยๆแบบนี้ ทาอิตูดี้แล้วก็โปะด้วย gloss โปะด้วย Chanel ตรงแบบช่วงบนๆ ปากสวยที่สุด ประมาณนี้นะคะ กับ my กระเป๋า แล้วก็ my things everything นะคะ ใดๆ เยอะมากๆจริงๆ เยอะแยะไปหมดก็ ถ้าชอบก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องของปาล์มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ไปติดตามใน ไอ จี ปาล์มได้นะคะ ประมาณนี้แหละเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ น่าจะไม่ลืมพูดอะไรแหละ บ๊ายบาย see you.